เรือมาแล้วค่ะ เรือพร้อม แมสก็พร้อมจ้า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว Lindau กันค่ะ เธอมีความสุขมากเลยนะ ใช่ไหมเนี่ย <laughs> อืม แมสขาด สงสัยน่าจะใหญ่ขึ้น นั่งรถไฟไปท่าเรือไม่มีคนก็ต้องใส่นะคะ แดดดีก็เดินไปท่าเรือกันจ้า ไม่ง้อรถไฟนะคะ คนมาอาบแดดเต็มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้อีจะพาทุกคนไปล่องทะเลสาบโบเดนเซอีกครั้งนะคะ ทะเลสาบที่อยู่ด้านบนทิศตะวันออกเฉียงเหนือนู่นนะคะ ที่อีทเคยเล่าว่าชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือ Lake Constance แต่ในภาษาเยอรมันจะเรียกที่นี่ว่าโบเดนเซค่ะ เส้นทางการท่องเที่ยวในทะเลสาบโบเดนแบ่งออกเป็นสามโซนอย่างที่อีทเคยเล่า โดยครั้งที่แล้วเราพาเพื่อนๆไปเที่ยวทางโซนตะวันตก เมืองคอนสแตนซ์ของประเทศเยอรมนีไปแล้ว สำหรับทริปวันนี้พี่หมีจะพาเราไปโซนตะวันออกเมือง Lindau ค่ะ ซึ่งเราจะต้องไปขึ้นเรือกันที่เมืองโรชาคาเฟนเพื่อขึ้นเรือจากสวิตข้ามไปยังเมือง Lindau ของเยอรมันนะคะ เราจะนั่งเรือใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเรือไม่ได้มีวิ่งทุกวัน เพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คที่แอปพลิเคชันของ เอส บี บี ก่อนนะคะ
เป็นแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆห้ามลืมโหลดเลยนะคะ เวลามาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ สามารถเช็คระบบการขนส่งในสวิตเซอร์แลนด์ได้ทุกชนิดเลยค่ะ ถ้าอยากจะเข้าไปเช็คระบบการขนส่งทางใดเป็นพิเศษ ก็กดเลือกปุ่ม Advanced Search ได้เลย
มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราเลือกค่ะว่าเราอยากรู้ตารางเวลาของอะไร อย่างในรูปอีทอยากรู้ตารางเดินเรือค่ะ
ดังนั้นเวลามันแสดงผลลัพธ์ มันจะโชว์ตารางเวลาเดินเรือเท่านั้นไม่สับสนค่ะ ซึ่งในการเดินทางครั้งนี้ อีทพิมพ์ชื่อเมืองที่จะไปขึ้นเรือว่าโรชาคาเฟนและเมืองจุดหมายปลายทางพิมพ์ว่าลินดาวฮาเฟน
พอเราทราบตารางเวลาเดินเรือแล้ว ก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาลงรถไฟกันที่เมือง
Rorschach
เอ๊ะแล้วเราต้องต่อรถไฟไปขึ้นเรือที่เมืองไหนคะ
เราจะไปขึ้นเรือกันที่ Rorschach Hafen
แล้วนั่นไม่เดินไปขึ้นรถไฟเหรอคะ
มานี่เราจะเดินกันนะครับ แค่ไม่ถึงหนึ่งกิโล เดินไปเลยอากาศดีมากเลยวันเนี้ย
อืม วันนี้อากาศดีจริงๆด้วย เราเดินไปท่าเรือกันค่ะ
แต่วันนี้หวังว่า เรือ Lindau จะไม่แน่นนะคะ วันนี้เรามาวันธรรมดา พี่หมีพักร้อนเนาะ อืม สวยจัง ลมแรงมากเลยนะ ดูเรือสิ จอดอยู่ก็สั่นได้จ้า ไม่ได้เปิดเทคนะ ที่นี่ห้ามตกปลานะคะ และห้ามกระโดดน้ำด้วย
และสำนักงานแห่งนี้ในท่าเรือ พี่หมีบอกว่ามันเป็นที่ทำงานของ Boss of Port ค่ะ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Hafenmeisterhaus อีทแปลเป็นไทยเองว่าผู้บัญชาการท่าเรือค่ะ เดี๋ยวไว้ไปเช็คกันอีกที ตอนนี้เราเดินกันชิวๆไปท่าเรือนะคะ อากาศดีมากๆเลย จริงๆแล้วอีทตั้งใจมารีวิววิธีการขึ้นเรือจากสวิตไป Lindau เพราะมีเพื่อนๆหลายคนสนใจอยากล่องเรือในทะเลสาบโบเดน แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นยังไง งั้นวันนี้มาเที่ยวกับอีทกันนะคะ
ค่ะเรือมาแล้ว เรือมาแล้วค่ะ เรือพร้อม แมสก็พร้อมจ้า เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว Lindau กันค่ะ
พอขึ้นเรือมาได้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองเลยค่ะ พี่หมีจะพาเราไปนั่งในส่วนของ Open Air ด้านหลังกันนะคะ
พอเราเดินมาถึงก็เจอผู้โดยสารนั่งอยู่ก่อนแล้วหลายกลุ่มเลยนะคะ ไม่ได้ลงท่านี้ด้วย
แต่ก็ยังพอมีที่นั่งเหลือ ให้เราได้นั่งเว้นระยะห่างทางสังคม
ตามนโยบายป้องกันโควิดค่ะ
ที่สำคัญอย่าลืมใส่แมสตลอดการโดยสารบนเรือนะคะ ตอนนี้เรือออกตัวแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินชมวิวชมเรือกันนะคะ
Ihre Wünsche in.
Lindau ist noch in Lindau unter unserem Tagesgeld. Auf der unteren
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐.
하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
แล้วเราก็ได้ขึ้นฝั่ง Lindau ค่ะ ความรู้สึกของอีทคือมันเร็วมากๆเลย หนึ่งชั่วโมงเศษๆจากสวิตมาถึงเยอรมนี เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในเมืองนี้กัน จะเป็นที่ไหนบ้างฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมีอีสเวิร์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะคะ